สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์
FC พ่อ FC แม่ทุกๆคนเด้อบ้านฮักทุกๆทุกหลัง
เป็นยังไงครับ ความรู้สึกวันนี้มาถึงงาน
โอ้ดีใจ ดีใจแห้ง ถึงพ่อแม่ FC มาไม่เยอะ แต่ภูมิใจที่ได้พาพ่อแม่มาถึงบ้านลูกสาวอย่างปลอดภัย
มื้อแลงก็ม่วนๆนำกัน
มื้อแรกก็มวลมวลนังปันสว่าง
สว่าง ครับจั่งใดก็หน้าที่ม่วนแล้วครับมื้อนี้เนาะ
มวนอย่างเดียวครับมื้อนี้
ม่วนอย่างเดียว
แต่ว่าช่วงบ่ายๆกับเที่ยงๆเดี๋ยวแดดมันร้อนแน่น้อยนึง
มื้อนี้ มื้อแลงก็มาร่วมบายศรีสู่ขวัญ
ผูกแขนให้ลูกสาว
ผูกแขนให้ลูกสาวนำกัน
ครับผมผู้ใดว่างก็แวะมาแล้วครับบ้านน้องคู่ครับผม
ครับมื้อนี้ก็เชิญชวนโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์
ครับผม
ครับจั่งใดก็
บ่ทันได้นอนเลยเนี่ยง่วงแต่ว่าบ่อยากนอนเลย
ง่วง ไม่อยากนอนเลย
ย่างมากันทัวเพราะว่ามันแดด
มันแดด
ไปหมองใดได้ก็หมองร่มๆก็ไป
ถ้า ครับ
พุ่นละค่ำๆลงมาพุ่นละจังสิได้อันนี้จังสิได้ย่าง
<laughs> ครับ
เลาะอีกทีหนึ่งครับผม
โอเคครับจั่งใดก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์หลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ